ทุกคน ล่าสุดคือน้ำท่วมแล้วเด้อดู ฝนตกจนน้ำท่วมโคราชแล้วเด้อ ปาดโอ้ย เนี่ยเอาเยอะ เงี้ยงว่ะ ไฟกระแดงนานนานไป นู่นน่ะปาดแป๊บเดียวเธอ
อะไร
นั่นน่ะนู่นน่ะเอาหลังรถเสื้อปะมอนี่ไหม อุ้ยกลัวแล้วอ่ะ อุ้ยน้ำยังเยอะ หัวทะเลนะจ๊ะใครจะมา อย่ามา นู่นน่ะ ฝนตกจนน้ำท่วมแล้ว ล่าสุด น่ากลัวมาก ป้าท่วมไปถึงไหนนี่ตอนที่เรามาเมื่อกี้ไม่ท่วมเลยเนาะ
อืม
เฮ้ย ตรงนี้น่าจะท่อมันจะตันนะเปล่าวะ มันก็เลย ไอ้นี่ อืม แล้วก็ท่วมธนาคาร มันน่า
Yes
โอ้ยนู่นน่ะน้ำน้ำสกปรกได้อยากให้กูเดินลงเป็นรูเด็ดลุยนะ ไม่เอาเด็ดค่ะ
คุณชายที่แพ้เลย
คุณใช้ไม่ได้เลยคันเหรอ
อ๋อคันก็
เธออย่าเดินไปลงไปนะเธอเท้าเธอยิ่งเป็นเล็บขบอยู่เพิ่งตัด
ไม่ใช่
หยอกหยอก ไม่อะแล้วมันจะซึมเข้าไปในหนังเรา เชื้อโรคอ่ะ อันนี้ใครอยากได้มาซื้อเอาเด้อ
ขาย
ขาย ขนาดเขาขายจริงๆมันดิหรอก โอ้ยน้ำท่วมอ่ะ พอเลิกดูนะ
ราคาทองวันนี้
ราคาทองคำวันนี้พิกัดอันนี้หัวทะเล ลงจำนำเด้อ ใครอยากรู้ว่าโรงจำนำโคราชอยู่ตรงไหน <laughs> นี่นะจ๊ะ
มีหลายที่
ทองหนึ่งบาทอันนี้ราคาจำนำ
รับซื้อ รับฝากข้าง
ซื้อสองหมื่นแปดจำสองหมื่นห้า อืม ว้าย อุ้ยมันท่วมยาวขนาดนี้เลยเหรอ
Yes sir.
ว้าย ใช่อยู่บ้านหลังนี้เนี่ยอีกนิดนึงก็จะเข้าบ้านแล้วนะ
ก็ขายเช่าอย่างนี้
<laughs> ขายนี้นะล่าสุดมีนู่นนะโอ้น้ำมันไหลออกมาจากทางนู้น อ๋อนู่นน่ะบ้านเขาท่วมหมดแล้ว
อืม
เธอบ้านเราท่วมยังนี่
ยัง เนี่ย
ว้ายมายืนดูอะไรน่ะ ไม่เคยเห็นน้ำท่วมเหรอ
อยู่ข้างหน้า
อุตส่าห์ยืนกลางร่มดูเนาะ
อืม มอเตอร์ไซค์ไปได้ไหม
อุ้ยพี่คะอย่าไปค่ะเดี๋ยวน้ำไปพัดพี่ไปนะคะ เครื่องมอไซค์มันอยู่ตรงไหนวะ
ยาก
ข้างล่างล่ะ โน้น นี่อย่างวะ จุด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 
ไอ้ลมเลย
อู้ในบ้านเขาท่วมแล้ว มันน้ำมันไหลลงมาจากถนนนู่นนะเห็นไหมนู่นน่ะมันไหลลงมาลงมันรวมตรงนี้เหมือนถนนมันต่ำเหรอ ใช่ไหม โอ้โห
เกาะกลางก็เป็นเขื่อนอย่างดี
เออ
ในน้ำมันขัง
โอ้ my god
ธนาคาร
การไทยพาณิชย์ อันนี้ก็ขายอ๋อขายต้นไม้คุณก็ขายบ้าน <laughs> ไงน่ากลัว น้ำท่วมโคราชแล้วล่าสุด
ล้างมาคุ้มเลยรถ
โอ้เพิ่งล้างรถมานี่เนาะ